ม่วนเด้น้อเสียงแคนดังห่าว ดังมาเสียงยาวยาวไทยอีสานเอิ้นลำลอง ให้มาพากันย้องโห่ฮ้องสืบไว้ซอยกัน เป่าเสียงดังจั่นจั่นออกลายยาวสุดสะแนน ทิวลี่คนบ่ขาดแคนขอสวัสดีพี่น้องลุงป้าคู่สุคนครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนเช่นเคยครับมื้อนี้ได้โอกาสดีนาทีทองครับมาอยู่ทงไฮ่ทงนาอยู่ทามบ้านหมอแคนทิวลี่คือเก่าแหละครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับมื้อนี้ก็สิสอนแคนคือเก่าครับสิเอาแคนลายเอาท่อนอ่านหนังสือท่อนเดียวนะครับ หลายคนขอมานะครับบ่ขอผมกะว่าไปเองก็ได้ <laughs> นะครับ ขอบบุญขอบคุณผู้ที่กำลังรับชมรับฟังทุกคลิป บางคนโทรมาพ่อทิวลี่บ่นี่พ่อฟังโตทุกคลิปเด้ป๊าดโธ่อืมเงิน สามสี่พันพ่อก็เบิ่งโตนี่โตสิได้นำพ่ออยู่ดอก สามสี่พัน ว่าซั่นเพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งทุกคลิปติดตามทุกคลิปนะครับมื้อนี้ผมได้แคนคีย์ G minor เด้อครับ มาอ่าแนะนำมาบ่บ่อยากว่าบ่อยากใช้คำว่าสอนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาแนะนำมาเผยแพร่นะครับ มาอนุรักษ์สืบสานช่วยกันนะครับคันแม่นผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ บรรยากาศดีก็เลยลงมาเล่นอยู่ทงไฮ่ทงนาไปจั่งซั้นล่ะครับ ตามประสาคนเวียกหน่อย <laughs> นะครับอ่ะบ่ต้องเว้าหลายครับมื้อนี้หยิบแคนคีย์ G ขึ้นมาครับ ผมสิสาธิตลายใหญ่อ่านหนังสือสิสอนความอ่านหนังสือนะครับ ไปทีละเล็กทีละหน่อยคือพ้ออันใดเก็บประสบการณ์เก็บรายละเอียดมื้อละเล็กมื้อละหน่อยไปนะครับ ผมนี่เป่ามาตั้งแต่อายุอ่าสิบปีอายุสิบเอ็ดปีนี่พัฒนาการมันก็ไปเรื่อยๆบางคนนี่ใจร้อนบางคนว่าโอ้ดนบ่น้อหมอแคนทิวลี่ใช้เวลาดนบ่น้อปีหนึ่งนี่สิเป็นบ่เดือนหนึ่งสิเป็นบ่น้อผมบ่อยากได้ยินคำถามแบบนี้นะครับ <laughs> หนึ่งต้องมีแคนสองต้องมีเวลาสามต้องมักสี่ต้องบ้านะครับต้องบ้าต้องมันบอกบ่ถูกครับว่าสิเป็นหรือบ่เป็นมันขึ้นอยู่กับใจมันขึ้นอยู่กับเจ้าเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวของท่านเองว่ามักส่ำใดว่าอยากเป็นส่ำใดมีเวลาขยันส่ำใดเอาคำคำที่สำคัญที่สุดคือขยันส่ำใดนะครับอ่ะบ่เป็นการเสียเวลาฟังลายใหญ่อ่านหนังสือแล้วก็สิสอนพร้อมแล้วก็สิแนะนำพร้อม มันสิเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่นี่ผมสิบอกไปแล้วแต่เล็กๆน้อยๆไป ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เอาลายแคนผมไปเผยแพร่ ขอบบุญขอบคุณผู้ที่มักในเสียงแคนของผม ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ อ่า อ่า ญ้อง คนที่ยินดี คนที่ญ้อง คนที่สนับสนุนนะครับ อ่ะ ผมก็มีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจ เพื่อสิเผยแพร่ศิลปะ เอากล้องผมเหลียวไปคือจั่งมันฟ้ามันสิ ฝนสิตก ที่จริงบ่แม่น น่า น่าจะเป็นนำแสงนะครับ อ่า เอาเกริ่นซะก่อนอันดับแรก <laughs> คิดคำเว้าอยู่ขออภัยด้วยครับ มันเป็นการสอนสด <laughs> บ่ได้ตัดต่อ จาด อ่า ปิดขี้สูด เสียบซ้าย เอ้ย เสียบขวานะครับ ก้อยขวาแล้วก็เสียงมีนะครับ จุ่มมือลงไป อันนี้ผมได้สอนเบื้องต้นไปแล้วล่ะ หลายคลิปเลยล่ะ อ่า ฝั่งนี้ก็ซอนมีเลโด อ่า เลลาโด อ่า จุ่มนิ้วโป้งก็ปิด จาดลงไป จาดเต็มลมกะว่าลมสิเบิด เฮาถอนหายใจเข้า ตั้งหลักใหม่ก็ใส่เข้าไปอีก เว้าง่ายๆว่าอย่าให้ลมมันขาด อ่า บัดนี้นับ บัดนี้นับนิ้วเดินบัดโน้ตมันว่าจั่งใด เที่ยแรกเราฟังทำนองซะก่อนแล้วเราเอาปากว่าตาเลลาลีลาดีลาดีลาดีลาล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 ีแลลีลาลีแลลีลามีมีสูงมีสูงมีขึ้นมีลงไปจั่งซี้คืองูเลื้อย อ่า ลาโดเลมีเลโดลา ลาโดเลมีเลโดลาซอนลาโดเลโดมีเลซอนเลมีลามีซอนเลซอนเลมีโดมีเลโดลาซอนลาโดเลโดมีเลโดลาเลลาโดเลโดลา ถามว่าโอ้คือไวแท้บ่ไวเด้ช้าแล้วเด้นี่นะครับ ที่จำได้บ่จำทันบ่อ่าบ่เป็นหยังเอาใหม่ลาโดเลมีเลโดลาซอนลาโดเลโดมีเลซอนเลมีลามีซอนเลซอนเลมีโดมีเลโดลาซอนลาโดเลโดมีเลโดลาเลลาโดเลโดลา อ่าคันมันเร็วอีกให้ไปตั้งค่า อ่า YouTube อ่าคล้ายๆว่าความเร็วนะครับมันมีอยู่ให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยวัยรุ่นให้ลูกหลานเฮ็ดให้ก็ได้อ่า slow motion เขาเอิ้นนะครับ เพราะว่าผมบ่อยากบอกไปเป็นท่อนเป็นท่อนเพราะว่ามันสิงง เวลาเป่าที่จริงอ่าเวลาเป่าตามจริงแล้วมันมันบ่ได้เป็นท่อนมันบ่ได้เป็นมันมันมันสาวยาวเลยตา คือเป่าเดานี่ล่ะพี่น้อง อ่าว่าง่ายว่าเดาก็ได้เด้ ว่าตาเดาให้มันเป็นครูแล้วก็มันอยู่ใน ใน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 ซอนมีเรโดลาโดเรนี่ซอนมีเรโดลาอันดับแรกเจ้าต้องไปไล่โน้ตให้มันได้เจ้าต้องไปฮู้เจ้าต้องไปฮู้ตำแหน่งคู่แคนว่าโดอยู่ไสเรอยู่ไสมีอยู่ไสมันมันจังสิมาถึงขั้นนี้ได้นะครับ ถ้าบ่ทันได้ฝึกตัวนั้นมาเบิ่งคลิปนี้เลยนี่สิบ่เข้าใจ อันนี้สอนเฉพาะคนที่มีพื้นฐานแหน่จักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิป สอนอ่าพื้นฐานเบื้องต้นแต่ว่าตามจริงแล้วในกลุ่ม Facebook กลุ่มเรียนแคนออนไลน์ผมสอนไว้เบิดแล้วผู้ใดสนใจหรือผู้ใดหาคลิปนั้นบ่เห็น อ่าให้ทัก ให้ทักเข้ามาเฟซก็ได้ อ่านะครับผมเปิดสอนแคนออนไลน์ตอนนี้สมาชิกอยู่ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะครับเกือบหกร้อยแล้วหมอแคนคิดเบิ่งโลดว่า คันเป่าเป็นทั้งหกร้อยห้าร้อยคนนี่โอ้ย บ่มีหม่องอยู่หรอครับอัดแคนเนี่ย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าผมเป็นกระบอกเสียงผู้หนึ่งนะครับ ถือ ภูมิใจแล้วก็ยินดีแล้วก็ บ่เคยคิดแพงวีซ่าจักเทื่อนะครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอา มาเอามาหามาหัด ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ อืมคันบ่สะดวกอะ นี่แหละเบิ่งคลิปนี่แหละอ่ะ ก็โฆษณาไปแน่สอนไปนำมาเว้าแบบธรรมชาติธรรมชาติเฮานี่แหละครับพี่น้อง <laughs> อ่าแล้วก็เกินได้แล้ว อ่านท่อนอ่านหนังสือบัด ลาลาเลนเตนดนลาลาเลนเลดนตาตาตันตันตัน เอาปากว่าครับบ่อยากให้ท่องโน้ตดอก มันบ่ได้สำเนียง ว่าทอนั้นศิลาพอผู้ทรงศีล ตาดาดาดิยัน อย่าได้มีเวรกรรมบัดหาลำอยู่ถึงหาน เอาไหมตาตาแตนเต้นตน ลาลาเลเลดน โดลานโดโดลาคือดนลาลาเลเลดนลาดนโดลาดนโดเลโดมีตารันตาเดดาดา ตาดาดาดิดา โดเลมีซอนมี ลามีซอนซอน มีโด แต่เดแลนแตนแตน ลาเดดันดันดาเดดาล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 า ลามีซอนซอนโดเรมีซอน ลามีซอนซอนโดเรมีซอนลามีซอนเรมี อ่าผมสิเอาแบบชัดๆแบบแคนๆให้เลยเด้อมันมีอยู่ส่ำนี้อันนี้คือ ฉบับผม บ่คือพ่อสมบัติ บ่คือถามว่ามีส่วนคล้ายคลึงมีความคือคือหม่องขึ้นอ่าหม่องขึ้นนี่สิคล้ายกันเบิดเลยอ่านหนังสือคือตาตาแตนแตนแตนต้องมีความมีตันตีตันตาตันแตงเต้นเตาตาตาเตียวเตียวเตันตาตันตันแต่ละเดน <coughs> เอาเริ่มไหมเอาท่อนอ่านนี่ละตาดาเดนเดนดอน ลาดนโดเรโดมี โดเรเดเดเร โดเรมีซอนมี โดเรเดนเรลาเรลันลันดาเรดันดา อ่า ลามีซอนซอนโดเรมีซอนลามีซอนเรมี อ่าลามีซอนซอนโดเรมีซอนลาซอนซอนลามีซอนเรมี ลาโดเรโดเร ลาโดเรโดเร นี่ซอนเรเนเน ตาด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 าเดเด อ่าลาโดเรเรเรเดเดินเดินเดินเอาไหม ดาดาดันดันตันโดเรเดลาดาดาดาเด อ่า ลาดาเรนเรนดนลาดนดอเรนดาเร โดเรดีดีดีดาดาดันดันโดดาดาดันดันดัน โดเรมีซอนลามีซอนเรมี โดเรเรลาเดดาเด อ่า ลาโดเลโดเลโดมี ลาโดเลโดเลโดมีเลดินดินตัน เตเลมีเต้นเต้น ลาโดเลโดเลโดมีเตตินตินเต้น แต่เดเดนเต้นเต้นมีเลเต้นเต้นเต้น แต่เดเดนเต้นเต้นแต่ละเดนตาตาละแด แต่เดเดนเต้นเต้นแต่ละเดนตาตาละแด ลาลาดนซอน ดาดาดันทันทาทันทากะสังมัน เออดาดาดันทันตาตันตันตาตันตัน หวัดใส่แล้ว <laughs> เอาไหม ลาโดเลโดเลโดมีเตเตนเตนเตน มีเตเตนเตนเตน ผมว่าโน้ตบ่ได้นะ ว่าได้แต่ตัวแรก <laughs> มีเตเตนเตนแต่แลแลนแลนเตน มีเลตันตาตาลาแด ตา ตาลาดนซอน ลาลาลาตาลันตากะสร้างมัน ดาลันดอนดาดาเดว ตาดาดัน ว่าตอนนั้น แต่แต่ตันแต่ตันแต่เล แต่แต่ทีที่สนมีสนทีเลโดลา ทีที่สนมีสนทีเลโดลาโดสน เตเตสนมีสนทีเลโดลาโดสน เลโดลาโดสนโดมันสิต่อกันนะนะ เตเลสนมีสนที่ ถ้าสิดาวคืนเมื่อนอนบ้าน เลโดดาลอนโดเลโดดาลอนโดเดเดเลเดลาเดดันดัน เลมีลามีซอนเลนโด <laughs> ว่ายากใช่ว่าเป็นโน้ตว่าบ่ได้เด้อครับโน้ตนี่ ว่าเป็นความได้อยู่ อืม ทีตีตันเดตันตีเลดา สีตาวคืนเมื่อนอนบ้านผมผมจำเอาแต่ทำนองมันมันอ่า คำถามว่ามันว่าไปเป็นก่อนลำเบิดได้เบิดบ่บ่นะครับมันก็เป็นทำนองมันตันตีตันตันแต่แต่ก็มีก่อนลำสอดออกมาจักหน่อยเพื่อให้เป็น เวลาเขาเป่าใส่ลำรองน้ำน้ำเขาลำรองกันนะครับ อ่าเลโดลาโดเล เลโดลาโดซอลลาโด เลมีลา เดเดดันเดดัน สีเต้าคืนเมื่อนอนบ้านว่าว่าใส่เขียนสีเต้าคืนเมื่อนอนบ้าน อืม คือไล่หน่อยกะตัวนี้แหละ อืมมันมานำกันผมก็แกะออกจากไล่หน่อยแหละ อ่า อ่าสิเต้าคืนเมื่อนอนบ้านสิเต้าคืนเมื่อนอนบ้านแต่ละแลนแลนแตนกลับมาหม่องเก่าบัด แต่ละแลนแตนแตนแตนตานตาตาละแด ตาไอแน่ถ้าไอแน่ ถ้าไอแน่ สาวคนงามถ้าไอแน่ ว่าสิเห็นหน้าสู่ว่าสิเห็นหน้าสู่ ว่าสิเห็นหน้าน้องว่าสิเห็นหน้าน้องพัดเห็นหน้า ผู้ไม่แทน พัดเห็นหน้า ผู้ไม่แทน โอ้ยเฮเดละนอ นี่คือลูกเอื้อนเขา คือเก่าบานนี่ ผมสิเป่าตั้งแต่ต้น สิเป่าตั้งแต่ต้นนะครับ ว่ามันมาไปจังใด อืมก็ยังเตยนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่คือ อืมสุดเลยดิบอกเบิดเสียงแล้วเนี่ย แต่ว่าก็จะมีลูกบ่ชัดลูกนั่นเนี่ย อ่าเพราะว่าผมบ่ได้โน้ตนะครับ แต่ว่า ว่ามันสอนละเอียดเติบอยู่คันผู้ใดพุ่นผู้เผาเป่าเป็นแล้วนี่สิแกเอาน้ำปั๊บได้โลดนะครับ ถ้าผู้ ได้พอซ้ำหนึ่งก็ใช้เวลาจังหน่อยนะครับ มาใจเย็นๆนะครับเป็นแท้แน่นอน นะครับฝากไปถึงผู้ที่อยากได้แคนอยากมีแคนฝึกหัดกะ ทิวลี่คนบ่ขาดแคนก็มีจำหน่ายมีให้มี อ่าจัดส่งให้นะครับ แต่ว่าต้องสั่งจองต้องมีการมัดจำนะครับแล้วก็ได้ทุกคนนะครับที่เหลือสามารถเก็บปลายทางได้นะครับหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนครับ เสียงนี่เท่านั้น คันเป็นเสียงอื่นรับบ่แม่นแล้วโทรผิดแล้ว <laughs> นะครับอามื้อนี้หวังว่าคงสิได้หน่อยบ่ได้หน่อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็ได้หน่อยนะครับ ขอบบุญขอบคุณที่ผู้ติดตามที่ผู้ให้กำลังใจตลอด ขอบบุญขอบคุณผู้ที่มักในเสียงพิณเสียงแคนเสียงลำเสียงพื้นบ้านอีสานเสียงวัฒนธรรมเสียงของคนอีสานขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องนะครับที่สืบสานคันบ่มีพี่น้องคันบ่มีผู้ฟังก็จักสิเป่าให้ผู้ใดฟังก็จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ <laughs> ขอบคุณหลายๆผู้ใดอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวหมอแคนทิวลี่อยากมาซื้อซี้นสู่กินก็มาอยากมาซื้อเบียร์ซื้ออั่นอ่าหยังก็มานะครับ <laughs> นะครับโทรมาก่อนนะครับจังมาโซกันอิ่มๆนะครับขอบบุญขอบคุณและสวัสดีครับ